สวัสดีครับผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ สอนวิชาสุขศึกษานะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของวิธีดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกตินะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ สำหรับตัวชี้วัดนะครับพ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง อธิบายความสำคัญของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายที่มีผลต่อสุขภาพ การเจริญเติบโตและพัฒนาการพ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง อธิบายวิธีดูแลระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายให้ทำงานตามปกตินะครับ สำหรับจุดประสงค์นะครับการเรียนรู้นะครับ อธิบายวิธีดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกติ สอง นักเรียนเขียนวิธีการปฏิบัติตนเพื่อดูแลระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานตามปกติได้นะครับ ถ้าระบบย่อยอาหารนะครับทำงานเป็นปกติ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง คือทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์และ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายสุขภาพก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอนะครับจะให้นักเรียนดูนะครับเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ
ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะมาเรียนรู้ระบบการทำงานภายในร่างกายของเรากันครับ ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารกัน เอ ว่าแต่ว่าเจมส์และคุณหมอจะพาเราไปเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารภายในร่างกายของเราที่ไหนนะ ถ้าน้องๆอยากรู้ตามกันไปดูเลยดีกว่าครับ เอ้าทำไมเจมส์เอาแต่มองน่องไก่อยู่อย่างนั้นล่ะ ถ้าไม่ทานหมอจะแย่งแล้วนะ
อย่าเพิ่งครับหมอ เจมส์แค่สงสัยว่าร่างกายเราทำยังไงให้น่องไก่น่องใหญ่ๆเนี่ยหายไปได้ยังไงกัน
อ๋อ คำตอบง่ายมากเลยเจมส์ก็ภายในร่างกายของเรามีระบบย่อยอาหารยังไงล่ะเจมส์
ระบบย่อยอาหารมันคืออะไรเหรอครับ
กระบวนการย่อยอาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดโมเลกุลของสารอาหารให้เล็กลงเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้
แล้วระบบย่อยอาหารเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารที่เรากินไปได้ยังไงเหรอครับ
ระบบย่อยอาหารนั้นจะทำการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารที่เรากินไปด้วยกันอยู่สองวิธีคือ วิธีแรกนั้น ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงขนาดของโมเลกุลของสารอาหารให้เล็กลงด้วยการบดเคี้ยวของฟัน การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหาร ซึ่งเราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารด้วยการบดเคี้ยว หรือบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารว่าการย่อยอาหารเชิงกล ในขณะที่การย่อยอาหารวิธีที่สองนั้น จะเป็นการสร้างเอนไซม์หรือที่เรารู้จักกันว่าน้ำย่อยมาทำให้ขนาดโมเลกุลของอาหารเล็กลง เราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารด้วยเอนไซม์นี้ว่าการย่อยอาหารเชิงเคมี
โอ้โห แล้วมีอวัยวะใดที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารบ้างล่ะครับ แล้วอวัยวะนั้นทำงานยังไง เจมงงไปหมดแล้วครับคุณหมอ
เพื่อให้เจมเข้าใจได้ง่ายขึ้น เจมทานน่องไก่สิ แล้วเดี๋ยวหมอจะใช้กล้องขยายถ่ายภาพตอนที่เจมทานน่องไก่ จากนั้นเราค่อยไปดูระบบการย่อยอาหารภายในร่างกายทีละส่วนละกัน อวัยวะที่ทำหน้าที่ในระบบย่อยอาหารมีด้วยกันสี่ส่วนดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ปาก สอง หลอดอาหาร สาม กระเพาะอาหาร สี่ ลำไส้เล็ก ในอันดับแรกน่องไก่ของเจมจะเดินทางมาที่ปาก ซึ่งภายในปากนี้จะมีฟันที่ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้เล็กลง ลิ้นจะคลุกเคล้าอาหารเพื่อให้ฟันบดเคี้ยว ในระหว่างนั้นต่อมน้ำลายก็จะผลิตเอนไซม์หรือน้ำย่อยในน้ำลายที่มีชื่อว่าน้ำย่อยอะไมเลสขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกแป้ง
แสดงว่าภายในปากนี้มีทั้งการย่อยเชิงกล ก็คือการบดเคี้ยวของฟัน และการย่อยเชิงเคมี ก็คือน้ำย่อยอะไมเลสใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์
แล้วเอนไซม์อะไมเลสนี่ย่อยเฉพาะอาหารจำพวกแป้งอย่างเดียวหรอครับ ไม่ย่อยสารอาหารจำพวกโปรตีนหรือไขมันด้วยหรอครับ สารอาหารจำพวกโปรตีนนั้นจะไม่ถูกย่อยภายในปาก แต่จะถูกย่อยที่ไหนนั้น เจมส์ต้องตามไปดูอวัยวะต่อไปครับ
อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารอวัยวะที่สองได้แก่ หลอดอาหาร ภายในหลอดอาหารเนี่ยจะมีผนังกล้ามเนื้อที่ยืดและหดตัวทำให้อาหารเคลื่อนผ่านไปที่กระเพาะอาหารได้
บริเวณที่หลอดอาหารนี้ไม่มีน้ำย่อยเหรอครับ
บริเวณหลอดอาหารนี้จะไม่มีการผลิตน้ำย่อยใดๆออกมาแต่จะใช้กล้ามเนื้อบริเวณทางเดินอาหารหรือการย่อยเชิงกลเพียงอย่างเดียว
แล้วจากนั้นอาหารจะเดินทางไปย่อยที่ไหนต่อเหรอครับ
อาหารจะเดินทางไปที่กระเพาะอาหาร ภายในกระเพาะอาหารนั้นจะมีทั้งการย่อยเชิงกลคือการบีบและหดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณกระเพาะ และการย่อยเชิงเคมีก็คือกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกช่วยในการย่อยอาหารและยังมีการผลิตเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนได้แก่เอนไซม์เพปซิน
แล้วสารอาหารประเภทไขมันล่ะครับไม่ได้ย่อยที่กระเพาะอาหารเหรอครับ
สารอาหารประเภทไขมันนั้นจะถูกมาย่อยที่ลำไส้เล็ก ภายในลำไส้เล็กนั้นจะมีการย่อยอาหารเชิงกลก็คือการหดตัวของลำไส้เพื่อช่วยให้อาหารสามารถคลุกเคล้ากับน้ำย่อยได้ดีขึ้นและช่วยในการดูดซึม
แล้วภายในลำไส้เล็กไม่มีการหลั่งน้ำย่อยออกมาช่วยย่อยเหรอครับ
มีสิเจมส์ที่ลำไส้เล็กน่ะก็มีการย่อยเชิงเคมีด้วย โดยที่ลำไส้เล็กนี้จะมีน้ำย่อยจากสามส่วนมารวมกันคือน้ำย่อยจากลำไส้เล็กเองน้ำย่อยจากตับอ่อนและน้ำดีจากตับโดยน้ำดีที่มาจากตับนี้จะทำให้ไขมันแตกตัวและทำให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น ซึ่งที่ลำไส้เล็กนี้พิเศษสุดกว่าระบบย่อยอาหารส่วนอื่นตรงที่เป็นที่เดียวที่ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ จากนั้นเจมรู้ไหมว่าอาหารที่ย่อยไม่ได้จะเดินทางไปที่ไหนต่อ
ยังมีอาหารที่ย่อยไม่ได้อีกเหรอครับ
มีสิอาหารจำพวกกากหรือใยของผลไม้ที่ร่างกายของเราย่อยไม่ได้ก็จะเดินทางไปที่ลำไส้ใหญ่
ที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยยังมีการย่อยอาหารอยู่ด้วยเหรอครับ
ที่บริเวณลำไส้ใหญ่นี้จะเป็นที่ที่ไม่มีการย่อยอาหารอีกต่อไปแล้วแต่ลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่สร้างกากอาหารและดูดน้ำกลับเข้าสู่ร่างกาย
แสดงว่าระบบย่อยอาหารก็ต้องทำงานหนักทุกครั้งเลยสิครับที่เรารับประทานอาหาร
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์ดังนั้นเราควรจะมีวิธีดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร
แล้ววิธีการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างเหรอครับ
อันดับแรกเราควรจะรับประทานอาหารในปริมาณที่พอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปที่สำคัญเราต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดอีกด้วย
ทำไมต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดล่ะครับ
เพราะการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดจะส่งผลให้กระเพาะอาหารก็ต้องทำงานหนักขึ้น เราควรจะรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเป็นประจำ
ทำไมเราต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงล่ะครับ
เพราะอาหารที่มีกากใยสูงจะทำหน้าที่คอยทำความสะอาดลำไส้และระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้น ถ้าเราจะช่วยให้อวัยวะภายในระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นเราก็ควรรับประทานอาหารที่มีเอนไซม์ในการช่วยย่อยอาหารด้วย ยกตัวอย่างเช่นสับปะรดซึ่งเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์โบรมิเลนสูงช่วยย่อยโปรตีนช่วยรักษาอาการอักเสบในทางเดินอาหารหรือว่ามะละกอและมะม่วงมีเอนไซม์ชื่อปาเปนที่มีลักษณะคล้ายกับน้ำย่อยเปปซินในกระเพาะอาหารช่วยทำความสะอาดลำไส้และช่วยย่อยอาหารได้ดี ยิ่งไปกว่านั้นเราควรจะรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลา
ทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยล่ะครับ
เพราะว่าน้ำย่อยจากกระเพาะจะออกมารอเมื่อไม่มีอาหารให้ย่อยก็อาจจะกัดผนังกระเพาะอาหารทำให้กระเพาะอาหารเป็นแผลได้นะสิเจมส์ถ้าเจมส์รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งหน้าเราไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นนะวันนี้หมอไปทำงานก่อนล่ะไว้เจอกัน หลังจากที่เราตามเจมไปเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารกันมาแล้วเรามาสนุกกับแบบทดสอบในช่วงนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วกันเลยครับ สำหรับวันนี้กิจกรรมที่จะมาทดสอบน้องๆคือกิจกรรมตำแหน่งไหนกันแน่โดยจะให้น้องๆนำส่วนประกอบของอวัยวะระบบย่อยอาหารไปวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ตอบถูก
เก่งมากครับน้องๆเรามาดูอวัยวะในระบบย่อยอาหารที่สำคัญสำคัญสี่ส่วนกันเลยนะครับ หนึ่ง ปาก สอง หลอดอาหาร สาม กระเพาะอาหาร สี่ ลำไส้เล็ก เอว่าแต่ว่าแต่ละส่วนนั้นทำหน้าที่ยังไงบ้างนะ เราไปสนุกกับกิจกรรมต่อไปกันดีกว่าครับ ในกิจกรรมนี้มีชื่อว่าหน้าที่อะไรกันแน่ โดยในกิจกรรมนี้ให้น้องๆจับคู่ข้อความที่กล่าวถึงหน้าที่ของอวัยวะภายในระบบย่อยอาหารได้ถูกต้อง ว้า แย่จังครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ ถูกต้องค่ะ ตอบถูก ตอบถูก ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอบถูกกันหมดไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะมาทำแบบทดสอบสนุกๆกับกิจกรรมถัดไป เรามาสรุปทบทวนเนื้อหาในสิ่งที่เราได้เรียนกันไปก่อนนะครับ อวัยวะภายในระบบย่อยอาหารนั้นประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญ ซึ่งแต่ละส่วนจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปตามแผนภาพต่อไปนี้ โดยเราควรจะมีวิธีดูแลรักษาระบบอวัยวะย่อยอาหารอย่างน้อย ห้า วิธีดังแผนภาพ อวัยวะในระบบย่อยอาหารที่สำคัญมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันคือ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก ในขณะที่ลำไส้ใหญ่ ตับและตับอ่อน เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นครับ การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยโดยการบดเคี้ยวและการบีบตัวของกล้ามเนื้อ เช่น บริเวณที่ปากที่มีการบดเคี้ยวของฟัน และการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่หลอดอาหาร ในขณะที่การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยโดยใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยมาช่วยทำให้ขนาดของโมเลกุลเล็กลงครับ ตำแหน่งที่สาม ในภาพคือตำแหน่งของกระเพาะอาหาร ซึ่งมีการหลั่งเอนไซม์หรือน้ำย่อยที่ชื่อว่าเพปซิน ออกมาช่วยย่อยสารอาหารจำพวกโปรตีน เอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลส เป็นน้ำย่อยที่หลั่งออกมาจากปาก ช่วยย่อยสารอาหารจำพวกแป้ง การดูแลรักษาอวัยวะของระบบย่อยอาหาร รับประทานอาหารให้ตรงเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยมากัดกระเพาะอาหาร รับประทานอาหารที่มีกากใยเพื่อช่วยทำความสะอาดลำไส้ รับประทานอาหารให้พอดีและเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนทุกครั้ง
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดูคลิปวิดีโอแล้ว ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นำไปปฏิบัติ ปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูการปฏิบัติตนนะครับ เพื่อดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกตินะครับ อันดับแรกเลย เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ เคี้ยวนานๆช้าๆนะครับ อันนี้นะครับมันจะช่วยให้กระเพาะอาหารของเรานะครับ ไม่ต้องทำงานหนักนั่นเอง เพราะถ้ากระเพาะอาหารต้องย่อยมากๆ เป็นไงครับ มันก็จะเกิดการหลั่งกรดในกระเพาะและบีบตัวของกระเพาะมากขึ้นนั่นเองนะครับ สอง รับประทานให้ตรงเวลา เราควรรับประทานอาหารสามเวลานะครับ ก็คือเช้า กลางวัน เย็น ในเวลาที่เหมาะสมกันนะครับ และรับประทานแต่ละมื้อในเวลาเดียวกันทุกวัน ฝึกจนเป็นนิสัยนั่นเองนะครับ ต่อไป ดื่มน้ำให้เพียงพอ ควรดื่มนะครับ อย่างน้อยนะครับ สองลิตรต่อวันนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยในการย่อยอาหารให้สะดวกขึ้น จะเห็นได้ว่าถ้าดื่มน้ำน้อยนะครับ จะมีอาการท้องผูกและระบบย่อยอาหารทำงานยากนะครับ ต่อไปหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง ทางที่ดีนะครับ ควรจะหันมาเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อย เช่นพวกอะไรครับ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน พวกปลาชนิดต่างๆนะครับ และสุดท้ายก็ออกกำลังกายนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ อย่างน้อยนะครับ วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ทำเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จะดีมากนะครับ อันนี้จะช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ ให้ทำงานดีขึ้น แล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกาย ก็จะเป็นไปโดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูมีงานจะให้นักเรียนทำนะครับ ทำเป็นลักษณะ mind mapping นะครับ เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานตามปกติ นักเรียนทำเป็น mind mapping นะครับ เดี๋ยวมาส่งครูตอนเปิดเทอมนะครับ อันนี้ฝากเป็นการบ้านนะครับ จะทำลงในใบงานนะครับ หรือว่าในสมุดนะครับ แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะครับ วิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกติ นักเรียนอาจจะเซิร์ชดูตามอินเทอร์เน็ต หรือว่าในหนังสือเรียนนักเรียนก็ได้นะครับ สรุปนะครับ การทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การดูแลรักษาระบบย่อยอาหารอย่างถูกวิธีนั้น จะทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์และก็แข็งแรงนะครับ นักเรียนคงได้ติดตามข่าวเป็นประจำทุกวันใช่ไหมครับ เรื่องโควิด ตอนนี้รู้สึกจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้นครูก็อยากจะฝากนักเรียนนะครับ แล้วก็รวมทั้งท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ เวลาจะออกไปไหนมาไหน หรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ ถ้าเป็นไปได้อยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ